สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID ไลน์ 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็นพระหลวงพ่อกันนะพี่ เป็นพระหลวงพ่อกันนะพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ พิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูนะครับ เจ้าของก็ใส่ตลับมาอย่างดีเลยพี่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกรอบนะพี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ เป็นเนื้อทองแดงพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ พอเห็นนะพี่ปกติกรอบมันมัวๆหน่อยๆนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับด้านหลังนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600บาทนะพี่พร้อมขึ้นคอเลยครับ เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีครับ รุ่นสร้างบารมีครับ ปี19นะครับ อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ รุ่นสร้างบารมีครับ ปี2519พี่จะมีขีดตรงนี้ครับ ระหว่างเลข2กับเลข8นะพี่ ดูครับ มีขีดตรงนี้เลยครับ ดูครับ ดูครับ มีจานนะพี่ มีจานนะครับ เห็นไหมพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ตรงนี้ก็มีขีดนะครับ ดูด้านหน้าพี่ดูครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ มีจานหน้าหลังเลยพี่ มีจานหน้าหลังเลยพี่ดูนะครับ ครับ มีขีดตรงนี้พี่ คมๆชัดๆนะพี่ คมๆชัดๆนะครับ ดูครับ เห็นไหมพี่ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆพี่ ผมเอา900บาทพี่ ผมเอา900บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะครับ ปี19นะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ ปี2460นะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูเส้นตะข่ายพี่ ดูครับ ดูเส้นตะข่ายคมชัดเป็นเส้นๆๆเลยพี่ดูครับ จะมีขีดที่เลข6นะพี่ ปี2460ตรงนี้ก็มีขีดเลยนะพี่ เห็นไหมครับ ใต้โต๊ะอุนะพี่ สวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆนะครับ เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่โอ้อันนี้เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อทับนะพี่ หลวงพ่อทับใช่ไหมพี่ ปู่ทับหรือปู่เอี่ยมเนี่ยพี่ <laughs> ผมไม่ปู่ทับก็ปู่เอี่ยมนะครับดูครับ ดูครับแต่เสียงอย่างเงี้ยน่าจะเป็นพ่อทับนะพี่ดูครับ ดูครับพ่อทับวัดอนงนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับพี่ดูนะครับ ผมเอา500พอพี่เอา500นะครับเดี๋ยวพี่ได้มา2องค์นะพี่ ผมไม่ทราบที่พี่องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะพี่ อันนี้ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับดูครับแต่เก่ามากเก่าแน่นอนพี่ ดูครับดูครับ ดูครับเก่ากึกเก่ากึกเลยครับดูครับ ดูครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับ ดูครับ เหมือนมีจานนะพี่จานนะพี่ที่ก้นนะพี่ มีจานนะพี่ อันนี้ผมไม่รู้ที่จริงๆพี่เอา500พี่เป็นเนื้อสำริดทั้งคู่นะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะครับ ดูขอบนะพี่ดูขอบนะครับเห็นไหมพี่มีบ่านะครับเหรียญมีบ่าสองฝั่งเลยครับ ดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่มีบ่าสองฝั่งนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับดูด้านหน้ากันนะพี่ด้านหน้าพี่ดูหน้าตาพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี03นะครับดูครับหน้าตาคมชัดพี่ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะครับเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับที่ศีรษะท่านนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆตัวหนังสือเต่งตึงคมชัดดูครับเส้นขนแมวที่บ่านะครับที่หูนะครับแล้วก็ในรูหูเห็นไหมพี่มีขนที่หูนะครับแล้วก็ที่ศีรษะนะครับผมเอา700พี่เอา700นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ JD นะครับเป็นพิมพ์ JD นะครับพี่สวยๆนะพี่เนื้อเหมือนทยศาสตร์นะพี่เนื้อตุบตับเหมือนทยศาสตร์เลยนะพี่องค์นี้นะครับ ดูนะครับ ดูครับเนื้อเหมือนทยศาสตร์เลยครับดูครับ แก่น้ำมันตังอิ๋วเลยนะพี่ดูครับเนื้อดูครับตุบตับนะพี่ดูให้ดูรอบองค์เลยพี่ให้ดูขอบรอบองค์เลยพี่ เห็นไหมพี่ ดูครับคราบแป้งคราบเต้าหู้ตามซอกเห็นไหมพี่ เก่าพี่เก่าพี่ ดูครับ ดูเนื้อด้านหลังพี่ดูครับ ดูครับ ดูนะพี่เนื้อผมตุบตับจริงๆเนื้อเหมือนไทยศาสตร์ด้วยนะพี่ดูนะครับ เอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นปู่เอี่ยมนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเป็นรุ่นแรกครับหลังยันสี่นะครับสวยๆเดิมๆพี่ องค์นี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับมีขีดที่ข้อแขนด้วยเห็นไหมพี่มีขีดที่ข้อแขนด้วยครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับหลังยันสี่นะครับหลังยันสี่พศ2467นะครับพศ2467นะครับ ผมเอา900บาทพี่เอา900บาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้เป็นกุมารนะพี่เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะครับพี่เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะพี่ดูครับพร้อมขึ้นคอพี่ดูครับเจ้าของก็ใส่ตลับมาพร้อมขึ้นคอเลยพี่เก่ามากพี่ดูความเก่าขององค์พระพี่ดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับอันนี้เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะพี่ดูนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองใช่ไหมพี่ ดูครับปากแดงด้วยนะพี่ สวยเดิมพี่เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยพี่เอา500นะครับเอา500พอนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญเสมาพี่8รอบพี่ผมได้มา2องค์นะพี่ผมได้มา2องค์นะครับวันนี้นะครับเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะพี่ นะครับดูครับด้านหน้าเป็นปู่ทวดด้านหลังปู่ทิมนะครับ ดูครับดูหน้าตาท่านพี่เหมือนท่านมีชีวิตเลยพี่ดูครับ คมมากพี่ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญเลื่อนพนศักดิ์นะครับเลื่อน สมศักดิ์ใช่ไหมพี่ ดูครับ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ดูที่งวงช้างจะมีขีดเลยนะพี่เห็นไหมพี่ คมๆเลยเห็นไหมครับ บล็อกแรกๆเลยพี่บล็อกแรกจะคมมากแบบนี้พี่ แล้วดูเส้นกล้ามพี่โอ้โหคมมากพี่เป็นมัดๆเลยครับ ดูเส้นหน้าผากพี่สังเกตในเส้นหน้าผากพี่คมจัดเลยครับพี่ ดูนะครับสวยพี่สวยมากเลยครับ ดูครับสวยมากพี่ดูขอบนะครับ ผมเอา600บาทนะพี่600บาทนะครับ อันนี้ก็นี่เอาเท่ากันพี่เอา600เดี๋ยวให้ดูนะครับ คมทั้งคู่พี่เป็นบล็อกแรกๆทั้งคู่พี่ดูนะครับดูเส้นกล้ามนะครับ ดูครับขีดที่งวงช้างพี่ดูครับ คมพี่คมชัดเลยพี่ดูหน้าตาคมชัดดูเส้นหน้าผากนะครับ โอ้โหสวยมากจริงๆพี่สวยมากพี่ดูนะครับ ดูครับ เอา600เท่ากันพี่เอา600เท่ากันนะครับ สวยจริงๆพี่สวยจริงๆครับ ดูครับ เส้น ดูครับ เอา600พี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะพี่สวยมากพี่สวยแชมป์เลยครับ องค์นี้สวยแชมป์เลยครับดูครับเป็นหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับ <coughs> พี่ครับพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับตัวหนังสือแต่งตึงคมชัดพี่ดูครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สอเสือมีขีดด้วยพี่เห็นไหมครับด้านหลังได้เขียนว่าครั้งที่1นะครับอายุ79ปีนะพี่ดูนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ผมเอา600นะครับเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะปี05พี่ปี05พี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับปี05นะครับตัวทอพี่หลังหนังสือนะครับ ดูครับสวยมากพี่ดูครับสวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับหลังหนังสือนะครับ มีเสาอากาศด้วยพี่มีเสาอากาศด้วยครับสวยๆเดิมๆพี่เห็นไหมครับ เป็นหลวงพ่อทวดตัวทอแล้วพี่ ปี05นะครับหลังหนังสือเอา700พี่พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่เลี่ยมสวยๆครับดูนะครับ เลี่ยมสวยๆเลยนะพี่ดูนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น <coughs> หลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับหลังหนังสือนะพี่บล็อกวอจุดนะพี่หรือว่าบอกระจายนะพี่ดูนะครับ เดี๋ยวพี่บล็อกวอจุดนะพี่เป็นเนื้อชุบทองแจกกรรมการนะครับ ดูนะครับ ดูครับเนื้อชุบทองแจกกรรมการนะพี่ดูนะครับสวยพี่สวยเลยครับ พี่ดูเส้นหัวแมวเต็มเลยพี่ที่พื้นเหรียญด้านหลังนะพี่ดูครับ องค์จริงสวยมากพี่ดูครับ ครับดูครับพี่ ดูเส้นขนแมวนะพี่เห็นไหมครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ องค์จริงสวยมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เอา600พอพี่เอา600บาทครับองค์จริง เป็นทองอย่างสวยนะพี่เป็นเขาน่าจะชุบทองคำแท้นะพี่ <coughs> รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบรุ่นแรกเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับดูนะครับ สวยๆนุ่มเดิมพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับ เห็นไหม ต่อเต่ามีขีดเลยนะพี่สวยๆนุ่มเดิมพี่สวยๆนุ่มเดิมเลยครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับพ.ศ. 2473นะครับพ.ศ. 2473ครับดูครับที่เลข4ก็มีขีดนะครับครับที่ทอทหารก็มีขีดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ ดูครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับ เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่จะมีเลขอยู่ครับ Z19 หรือว่า219นะครับปี2507นะครับรับรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ดูครับมีเส้นขีดตรงนี้เลยครับ ดูครับ ตรงนี้ก็มีเนื้อเกินเนี่ยครับสวยเดิมพี่เหรียญจะหนาครับเหรียญรุ่นแรกเหรียญจะหนานะครับ ดูครับ ดูครับพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ พี่ดูเส้นใต้คางพี่แล้วก็เส้นรัศมีวิ่งรอบองค์เลยพี่เห็นไหมครับแล้วก็มีเส้นเหมือนเสาอากาศเห็นไหมพี่ หลังคอนะครับพี่สวยพี่สวยเลยนะครับดูครับ ดูครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระมเหสวนนะครับเป็นพระมเหสวนพิมพ์2หน้าพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ ขึ้นสนิมแดงเลยพี่ขึ้นสนิมแดงเลยครับเก่ามากพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่ หน้าหลังจะไม่ตรงกันพี่จะสลับกันเห็นไหมพี่จะสลับกันนะครับ ดูนะครับ โอ้โห พี่ดูความเก่านะครับดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ เก่าจริงพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เก่าจัดนะพี่เก่าจัดเลยครับพี่ผมเอา500พี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นพระมเหสวนพิมพ์2หน้านะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่รุ่นแรกนะครับออกปี04นะครับ พี่ดูมีจานนะพี่จานสวยพี่ไม่ใช่เหรียญเมื่อวานนะพี่อันนี้ได้มาใหม่นะครับ อันนี้ได้มาใหม่นะครับพี่ดูนะครับ พี่ดูจานสวยมากพี่จานสวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ จานสวยจริงๆพี่ ดูครับวอแหวนมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ แล้วก็หูห่วงเหมือนมีปิงเกาะขอบองค์สระโอปิ้นลงมาครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดนะครับ ดูครับดูขอบนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ แล้วก็มีขีดนะพี่เห็นนะมีตัวตัดระหว่างเข่าหลวงพ่อนะครับ สวยพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ เห็นพี่ขีดคมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เอา600พี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองเป็น เหรียญเสมารุ่นแรกเลยพี่ปศ2485นะพี่ดูครับเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดพี่ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานนะพี่เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับดูครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับดูครับ ฉลองอายุครบ8รอบปี2518นะครับดูนะครับ
บอกนางฟ้า
ดูครับสวยเดิมมากพี่เมื่อกี้สายเข้าครับพี่ ดูครับตอกตัวทอชัดเจนพี่ดูครับตอกตัวทอชัดเจนนะพี่ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับอันนี้เป็นบล็อกจิกนะพี่เป็นบล็อกจิกนะครับสวยๆนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะครับ ครับ ดูด้านหลังนะครับอันนี้เป็นบล็อกจิกนะครับ พี่จะมีรอยจิกนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600พี่เอาไป600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น จอบใหญ่นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้หล่อโบราณนี่เป็นเนื้อออกสำริดเงินนี่เป็นเนื้อออกสำริดเงินนะครับดูนะครับ ดูนะครับ มีรอยเชื่อมปิงนะครับมีรอยเชื่อมปิงนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับ เก่ามากเลยพี่ดูครับเก่ามากเลยครับ ดูนะครับ ผมเอา500พี่เอา500ไปจอบใหญ่หล่อโบราณนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เป็นพระกุวัดพับนะพี่เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระกุวัดพับดูครับสวยพี่สวยเลยนะครับดูนะครับ ดูครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะพี่โอ้โหสวยมากพี่ดูครับ ดูครับตอนแรกของเจ้าของจะไม่ให้นะพี่เห็นสวยนะพี่ ดูครับ ได้ตอนใกล้จะกลับบ้านแล้วพี่พศ2518นะพี่ดูนะครับพศ2518นะครับดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ บอกเลยว่าสวยแชมป์นะครับดูครับตัวตัดพี่ดูตัดจะเป็นแบบนี้พี่เป็นเหมือน2ชั้นนะเอาง่ายๆพี่ ตัดแล้วก็ฉีกนะครับ ครับสวยๆเหมือนเดิมพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่ดูครับ ดูครับ เห็นไหม ตัดแล้วก็ฉีกออกนะพี่เป็น2ขยักนะครับผมเอา500พอพี่500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสิงห์นะครับองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์นะครับเนื้อกระไหลทองพี่ผมเอา600พี่เอา600 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อหน่ายพี่วัดบ้านแจ้งนะพี่หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับสวยๆเดิมๆ เก่าๆเลยพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ เอา600พี่เอา600 บาทนะครับดูนะครับ สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูครับเกศทะลุซุ้มด้วยครับพี่เกศทะลุซุ้มด้วยครับ ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับดูครับ เอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น น่าจะเป็นพิมพ์ JD นะพี่ หรือเกศบัวตูมนะดูกันพี่ ดูครับหรือเกศบัวตูมนะพี่เหมือนเกศบัวตูมอยู่นะพี่ ดูครับพี่สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูนะครับพี่สวยมากต่อโค้ดศาลาด้วยนะพี่ต่อโค้ดศาลาด้วยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ นะครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี เนื้อเกินงงอุนะพี่ สวยเดิมพี่ดูหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น หลวงพ่อสุเมธีวรคุณนะพี่ดูครับเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับพ.ศ. 2480ครับดูครับ เอา500พี่เอา500ครับสวยๆเดิมๆเลยครับ500นะพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่ดูนะครับเลี่ยมกรอบสวยพี่ลงยาแดงด้วยพี่ลงยาแดงเขียวม่วงไม่สวยเลยครับ ครับเป็นหลวงพ่อทวดปี05พิมพ์ A ครับดูครับ ครับเป็นหลวงพ่อทวดปี05พิมพ์ A ครับ ดูครับสวยมากพี่ดูครับ ดูครับ สวยมากเลยพี่ดูครับสวยมากเลยครับดูครับ ด้านหลังนะครับ ดูครับเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทับนะพี่เป็นหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่ดูนะครับอันนี้เขาเรียกปางซ่อนหาใช่ไหมพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับมีจานครับ ครับมีจานครับผมเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับดูครับ ครับเป็นเนื้อตะกั่วพี่เนื้อตะกั่วครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญเปิดโลกนะครับปี32นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะขอบจะเป็นแบบนี้พี่รุ่นนี้ขอบจะเป็นแบบนี้นะครับดูครับ ผมเอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อพวงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นหลวงพ่อพวงนะพี่ดูครับหลังยัน3นะครับ หรือว่ายันใบพัดนะครับพ.ศ. 2470นะครับ2470สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา อะไรเดี๋ยวเอา500พอพี่500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อสุดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยๆนะพี่ดูแล้วเป็นเนื้อกระไหลทองครับเป็นเนื้อกระไหลทองครับ ดูครับที่หูมีขีดนะครับแล้วก็ที่ ผมนะพี่จะเป็นเส้นๆเส้นๆแบบนี้เลยครับดูครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะพ.ศ. 2506นะครับ2506นะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ ดูครับ ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงปู่รอดนะพี่เป็นเหรียญปู่รอดอันนี้เหรียญในตำนานพี่ลงในหนังสือเป็นจะเลยพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญปู่รอดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เก่าๆเลยพี่ดูครับเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับ ผมเอา600พี่ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับดูครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เก่าๆนะครับดูครับ ดูครับ เก่ากึกพี่เก่ากึกนะครับดูครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับ ดูครับ ดูครับดูเนื้อตุ๊บตับดีจังเลยครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับผมเอา500พี่เอา500ครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาครับดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับ เนื้อทองแดงลงดำนะพี่ สวยๆนะครับดูครับ ครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับครับ ปี2518นะครับปี2518ผมเอา เท่าไหร่เอาไป500พี่เอาไป500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะพี่ มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ นะครับผมเอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่มุมนะพี่หรือว่าหลวงพ่อมุมนะวัดปราสาทเธอครับดูต่อโค้ดชัดเจนพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ จะมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับสวยพี่เอา500ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยอพศ2517นะครับ2517นะครับดูครับรอยต่อโค้ดนูนมานี่เลยนะพี่ ดูนะครับมีจานนะพี่มีจานนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นพระสมเด็จพี่นะครับเป็นพระสมเด็จมีจานมือด้วยพี่มีจานมือนะครับดูนะครับ ดูนะพี่มีจานมือนะครับจานสวยด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะพี่ดูเนื้อนะครับเนื้อหาพี่ดูด้านหลังครับ ดูครับ ด้านหลังมีคำว่าปวรพี่ ดูครับ วิจารนะพี่วิจารนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ เจรไนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับดูขอบ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆนะครับ เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับดูนะครับ สวยๆแบบนี้พี่สวยๆแบบนี้นะครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับจะมีพศบอก2510ครับมีขีดในเลข0ด้วยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ต่อมาพี่รายการสุดท้ายพี่จะเป็นพระสมเด็จนะพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับเกศทะลุซุ้มนะครับพี่ดูนะครับ ดูครับพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆนะครับดูครับ ดูครับเนื้อตุ๊บตับดีจังเลยพี่เนื้อตุ๊บตับดีจังเลยครับ ดูครับ ครับ ครับเหมือนมีรอยปูไต่ด้วยนะพี่ ดูครับ ผมเอา500พี่เอา500บาทครับสวยๆเดิมๆเลยครับ หมดแล้วนะครับพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม